สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตู้แช่แข็งจากลูกค้าร้าน D m i s f r e s Mart ค่ะ นี่นะคะจะเป็นตู้แช่แข็งฝากระจกโค้ง รุ่น เอส เอ็น ซี ศูนย์แปดห้าห้า ของ Sanden นะคะ จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า เซนติเมตร ลึก แปดสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็สูง แปดสิบเก้า เซนติเมตรนะคะ ขนาดความจุอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหก คิว หรือ แปดร้อยสิบ ลิตรค่ะ เป็นตู้แช่แข็งแบบบานเลื่อนกระจกนะคะ เห็นสินค้าได้โดยไม่ต้องเปิดตู้เลย ประตูเป็นบานเลื่อนแบบเลื่อนซ้ายขวานะคะ รุ่นนี้จะมีตะกร้าให้อีก หก ใบค่ะ เพื่อสะดวกในการจัดเรียงสินค้านะคะ ภายในมีหลอดไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง เห็นสินค้าได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะทำความเย็นได้ตั้งแต่ ลบสิบแปด ถึง ลบยี่สิบสอง องศาค่ะ สามารถปรับระดับเองได้ถึง แปด ระดับนะคะ แช่น้ำแข็ง แช่เนื้อสัตว์ ไม่มีละลายแน่นอนค่ะ ลานนาเซ็นเตอร์มาร์ทของเรานะคะ ยังให้ความอุ่นใจกับลูกค้าด้วยค่ะ เพราะเรารับประกันคอมเพรสเซอร์นานถึง ห้า ปีเลยค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ นาเซ็นเตอร์มาร์ทของเรานะคะ ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ